และนี่คือโฉมหน้าของกัปตันพิมพ์
GAT ไทยอ่ะก็คือพิมพ์อยู่ทีม
สวัสดีค่ะ
ทีมไหน GAT ไทยได้ชุดเท่าไหร่
ได้ชุดหนึ่งค่ะ
โอ้ยเหมือนกันเลยทีมนับได้เท่าไหร่
เออฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
ทีมไหน
อะไรเงี้ย
เอาละครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ TCAS Reality นะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปรับกัปตันพิมพ์ที่บ้านนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงบ้านกัปตันพิมพ์เรียบร้อยนะฮะ หนึ่ง สอง สาม ไม่ได้เตรียมกันเลย
สวัสดีค่ะทุกคนไม่ได้เตรียมเลยเหมือนเดิม
ครับผม ครับ เอ้ย เป็นไง นี่เขาเรียกว่ามันมียังไง
มูเตลูไว้ก่อนวันนี้ก็สอบ
มูนิดนิด
GAT PAT แล้วนะคะทุกคนเป็น PAT หนึ่งกับ GAT เชื่อมโยงค่ะ GAT อิงด้วยสองวิชาวันนี้วันสอบวันที่สิบสองมีนานะคะ
เราพร้อมจะเดินทางกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะเราจะไปนั่งรถที่ใครนั่งก็ติดนะคะ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
พี่เนยพี่ไปไปหลายคนที่ติดก็คือนั่งรถคันนี้นะคะหนูจะไปนั่งบ้าง
แน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้ราบรื่นแน่นอน
สาธุ
วันนี้ยังไงก็เต็ม
สาธุ
อากัปตันพิมพ์วันนี้เราเราพร้อมแค่ไหนถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์
ความพร้อม สักประมาณเจ็ดสิบแปดสิบละกันเผื่อๆไว้เพราะว่าแบบกลัวตัวเองผิดหวังอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็คือสิ่งที่เราเตรียมมาตลอดตลอดอยู่แล้วแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดแบบทำให้เต็มความสามารถของตัวเอง
แล้วถ้าถึงสนามสอบแล้วอย่างแรกที่ต้องทำนี่เราจะทำอะไร
อย่างแรกที่จะทำคือไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของโรงเรียนก่อนค่ะก็เป็นเหมือนที่พึ่งทางใจอันนึงอะเหมือนเราจะได้แบบนิ่งๆมีสตินิดนึง
วันนี้เป็นสนามสอบโรงเรียนเนาะ
ใช
คุ้นเคยอยู่แล้ว
่หอวังค่ะคุ้นเคยอยู่แล้ว
แล้วกัปตันคนอื่นรู้ไหมว่าเขาสอบที่ไหนกันบ้าง
ฟ้านี่สอบใกล้บ้านค่ะหนูจำชื่อโรงเรียนไม่ได้มันแบบยาวมากส่วนพราวสตรีวิทย์สองแล้วก็กายน่าจะศรีอยุธยานะถ้าหนูจำไม่ผิด
สี่คนใครเน้นในการสอบวันนี้มากที่สุด
คือพิมพ์อะคุยกับฟ้าเมื่อคืนแล้วฟ้าก็บอกว่าฟ้าไม่ได้เน้นวิชานี้มากส่วนพราวกับกายพิมไม่แน่ใจว่าสัดส่วนของแบบแพทย์เขาเป็นยังไงนะแต่ของพิมพ์อะวารสารมทใช้สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนนิเทศจุฬาสี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะน่าจะเป็นพิมพ์นั่นแหละที่น่าจะเน้น GAT
น้องๆรุ่นต่อไปดูอยู่แนะนำหน่อยว่าเราควรจะมีวิธีให้หายตื่นเต้นยังไงบ้าง
จากประสบการณ์ตอนเนี้ยความรู้สึกตอนเนี้ยคือเราเราหายตื่นเต้นร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ยังไงเราก็กดดันยังไงเราก็เครียดอยู่แล้วแต่ว่าพิมอยากจะบอกว่ามีสติละกันมีสติแล้วก็แบบอย่าลืมสิ่งที่เตรียมมาอะไรที่เตรียมมาก็อย่าลืมแบบว่ามีสติมากๆอะเพราะว่าอาการตื่นเต้นเครียดกดดันเงี้ยมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วกับการสอบอะไรแบบเนี้ยรู้สึกว่าเออมีสติแล้วก็แบบนั่งสมาธิสวดมนต์ไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยให้เราแบบทำทุกอย่างให้ครบถ้วน
โอเคถ้าอย่างนั้นก็ขอให้โชคดีครับวันนี้กัปตันพิมพ์
สาธุวันนี้หนูสาธุไปกี่รอบแล้ว
ตำแหน่งที่นั่งตำแหน่งกัปตันเนยพอดีด้วย
อืมตัด
ซึมซับซึมซับ
เอาองค์พี่เนยองค์พี่ไปไปองค์ทุกคนเข้ามาในร่างหนูให้หนูได้
รึบ
GAT ทุกอย่างให้ได้เยอะที่สุดนะคะ ถึงแล้วค่ะ คือเหมือนปีนี้เขาให้ใส่ชุด พละมาสอบได้ด้วยนะใช่หลายคนสงสัย
จริง แป๊บนึงนะขอแอบนิดนึงนู่นตรงนั้น
แล้วก็ทำผมทรงอะไรก็ได้ทำสีผมได้แต่ว่าไม่ใช่สีแบบฉูดฉาดเกินไปอะไร
ทำไมเขาฟรีจังเลยอ่ะ
ใช่ปีนี้เขาฟรีนะในคู่มือแล้วก็ทำเล็บได้ด้วย
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่เขาเขียนว่าทำเล็บได้ให้ทางเลือกเขาสามารถแต่งตัวตามที่ต้องการได้ด้วย
อ๋อโอเค
ใช่
เมื่อกี้ก่อนก่อนมาถึงน้องพิมพ์พูดถึงคุณพ่อด้วยว่าคุณพ่อมาทำอาสาสมัคร
อ๋อคุณพ่อ อยู่ไหมเนี่ยป๊าป๊าก็ ป๊าเป็นจิตอาสาแบบช่วยเรื่องข้ามถนนนะอ๋อเห็นแล้วนู่น
นั่นใครเอ่ย
ป๊าป๊าแอบถ่ายป๊าป๊าค่ะ อาสาผู้ปกครองสาธุป๊า โอเคไหว้ทุกอย่าง
อ่ะเข้าโรงเรียนเลยไหม
เข้าโรงเรียนเลยก็ได้คนเยอะมากตอนนี้
ตั้งใจสอบนะน้องพิมพ์
สาธุขอหนูได้คะแนนดีๆด้วยเถิดทุกคนโอเคขอบคุณนะคะ นี่คือกัปตันพิมพ์บล็อกค่ะทุกคนคือเข้ามาในโรงเรียนแล้วแต่กำลังจะไปหาเพื่อนๆอุ้ยคนเยอะมาก อ้าวหนูจะรู้ทุกอย่างเอาให้หมด เมื่อคืนนอนกี่โมงคะคุณเพื่อน
เข้านอนตั้งแต่สามทุ่มค่ะ แต่หลับหลับตีหนึ่ง
Oh my god.
ใส่แมสสองชั้นนะคะก็เดี๋ยวนั่งทบทวนก่อนแล้วก็ ขึ้นห้องสอบ
และแล้ว กัปตันพิมพ์ก็สอบวิชา GAT เสร็จเรียบร้อย และนี่คือโฉมหน้าของกัปตันพิมพ์
ไม่ไหวอ่ะเอาองค์พี่เนยองค์พี่ไปไปองค์ทุกคนเข้ามาในร่างหนูไม่ไหวอ่ะ
อะไรคือไม่ไหวอธิบายคำว่าไม่ไหว
ไม่ไหวสอบ GAT สามชั่วโมงชั่วโมงครึ่งแรก GAT ไทยชั่วโมงหลัง GAT อิง GAT ไทยอ่ะก็คือพิมพ์อยู่ทีมสิบเจ็ดสิบแปดนะทุกคนชุดหนึ่งแต่เมื่อกี้คุยกับเพื่อนเมื่อกี้เขาก็ได้ชุดหนึ่งสิบเจ็ดสิบเจ็ดพิมก็แบบโอ้ยสรุปมันอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็คาดว่าเออน่าจะโอเคแหละ GAT อิงคือคอมเมนต์เลยคอมเมนต์จวกยับเลยคือแบบว่ายากมากพิมบอกเลยพิมทำไม่ทันพิมพิมรู้สึกว่าตอนที่พิมฝึกทำโจทย์มา พิมได้หนึ่งร้อยสิบหนึ่งร้อยคงที่ประมาณนี้ แต่พอพิมมาทำอันนี้พิมรู้สึกว่าพิมต้องได้ต่ำกว่าร้อยแน่ๆเลยอะคือแบบ คือพิมช็อกมากแล้วพิมมือสั่นมากคำศัพท์อะมาทีเดียวตุ้มสิบห้าข้อคืออาจจะแบบคำศัพท์สิบห้าข้ออยู่แล้วแต่ว่าอันนี้เป็นแบบคำศัพท์ล้วนที่แบบว่าไม่สามารถหา context clues ได้เลยอะแบบว่า โหมันยากมากคำศัพท์มันเกินเบอร์ไปมากเลย แล้วก็ส่วน reading รู้สึกว่ามันซับซ้อนแล้วคำศัพท์ที่เราเจอมันเป็นคำศัพท์ที่เราไม่ได้เจอในหนังสือม.ปลายขนาดนั้นสำหรับความคิดเห็นพิมพ์นะ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่า conversation เราจะทำได้ดี พอเปิดมา part สองเจอ vocab ปุ๊บโอ้โหคือแบบข้ามเลยอะข้ามไป reading ก่อน part ต่อไปก็เป็น error นะคะ พวก structure writing อะไรเงี้ย ก็ก็ค่อนข้างโหดต้องวัด grammar ซึ่งพิมพ์อะไม่ค่อยเก่ง grammar ด้วย คือบอกเลยว่า ถ้าถ้าเปิดดูแฮชแท็กก็คือน่าจะแบบโหดมากๆ ออกมาคือแบบจับมือกับเพื่อนแบบไหวไหม เพื่อนก็แบบว่า เราจะไม่คุยกันเรื่องนี้แบบไม่เอาแล้ว โอเค นี่คือการบ่นที่ยาวมากๆเลย
นี่พี่ถามเป็นคำถามเดียวเองนะเนี่ย อยากให้ย้ำกับเพื่อนๆอีกทีว่ากัปตันพิมพ์อยู่ทีมไหนครับ
กัปตันพิมพ์นะคะ GAT ไทยชุดหนึ่งนะ ทีมสิบเจ็ดสิบแปด
อ่าเพื่อนๆก็เม้นต์กันมาได้เลยข้างล่างว่าอยู่ทีมไหน ถ้าอย่างนั้นโทรหากัปตันสักสองคนไหม
ได้ค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
คุณรุตรวีหรือเปล่าครับ
ค่ะ
เอ่อโทรจากสนามสอบนะครับ
ค่ะ
ขอเก็บข้อสอบยังไม่ประมวลผลให้นะครับ
เออหมายหมายถึงยังไงนะคะ
เฉลย
แกกฟ้าเราไม่เกี่ยวนะ
โอ้ยมันตกใจมากสวัสดีค่ะพี่พี่
ตอนนี้เราอยู่กับกัปตันพิมพ์แค่ได้ยินเสียง
ฟ้าเป็นไงบ้าง
เขารู้สึกว่ามันยากกว่าปีก่อนๆอะเยอะเลยนะเอาจริง
จริงมันยากมาก GAT Eng ออกมาคือแบบเสียงทุกคนเป็นเสียงเดียวกันว่ายาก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 กัปตันฟ้าทีมไหน GAT ไทยได้ชุดเท่าไหร่
ได้ชุดหนึ่งค่ะ
โอ้ยเหมือนกันเลย ทีมนับได้เท่าไหร่
เออทีมสิบหกสิบสาม
อ่าพิมพ์ได้เท่าไหร่
ทีมได้สิบเจ็ดสิบแปดคือตอนนี้ไม่มีใครตรงกันเลยอ่ะ พิมพ์ส่องในทวิตอ่ะสิบแปดยี่สองสิบเจ็ดสิบหกสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดนี่สิบหกสิบสามปีนี้คือตอนแรกดีใจว่าแบบเฮ้ยโจทย์สั้นว่ะแป๊บเดียวแน่เลยสรุปพิมพ์ทำแบบเกือบไม่ทันนะแต่ทันนะนี่ยังไม่เจอคนที่อยู่ทีมเดียวกันเลยด้วยซ้ำอ่ะ
ไม่เป็นไรนะพิมพ์เต็มที่แล้ว
อืม
อืม
แล้วพิมคิดว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่คิดว่าพอใจไหมที่ทำ
คือที่เคยทำมาคือหวังแบบร้อยสิบร้อยยี่สิบเท่านี้ก็แบบดีใจแล้วอะแต่ที่ฝึกที่ฝึกมาจากโจทย์ที่เคยทำอะคือเขาได้แบบร้อยสิบบวกบวกอะไรเงี้ยแต่คือตอนนี้รู้สึกว่าไม่ถึงร้อยแน่ๆอะคือมันยากมากเลยอะ
ให้กัปตันฟ้าฝากอะไรถึงเพื่อนๆทางบ้านที่ดูหน่อย
ว่าอยากให้เพื่อนๆรู้ว่าแบบไม่ต้องเครียดเนาะเพราะว่าข้อสอบมันยากจริงๆยังไงก็ตามก็ขอให้แบบ
อืม
move on ไปข้อสอบชุดต่อๆไปสู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้
สู้ๆน
ค่ะ อ่ะเดี๋ยว
ไม่ต้องคิดมาก
ะ
bye bye love
ค่ะ
บ๊ายบาย
you ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เรียนสายคุณทิติการครับ
เรียนสายค่ะ
โทรจากกรรมการคุมสอบนะครับ
ค่ะ
คุณทิติการเนี่ยยังกาข้อสอบไม่ครบนะครับ อันนี้รับทราบไหมครับ
ทำข้อสอบวิชาอะไรเหรอคะ
อ่า แกดครับผม
ขาดไปเหรอคะ
ยังไง
ทำขาดไปกี่ข้อเหรอคะ
เฉลยเลยดีกว่ามั้ง
โอ้หนูงงหมดเลยอ่ะแบบหนูว่าไม่หนูตรวจไปสามรอบเลยนะคะ
<laughs> อ่ะ เฉลยก็คือทีมงานโทรโทรหยอกน้องเพื่อคลายความกังวลในการสอบวันนี้ซึ่งเป็นข้อสอบที่
น้องบอกกังวลกว่าเดิมอีก
ยากที่สุดในโลกเลย คอมเมนต์เลย คอมเมนต์จวกยับเลย
สวัสดีเป็นไงบ้าง
เพื่อนไม่ไหวเลย แกะไทยได้ชุดอะไร
ได้ชุดสองชุด
ชุดสองมันต่างกับชุดหนึ่งยังไงอยากรู้มากเลยอะ
เขาน่าจะสลับบทความมาก
แล้วบทหนึ่งของพาวคืออะไรจำได้ไหม
ที่เป็นเรียนอะที่ไม่ใช่โควิดอะ
อ่าแสดงว่าสลับแน่ๆเลย เพราะว่าบทที่หนึ่ง
อืม
ใช
ของพิมพ์เป็นการลาออกครั้งใหญ่
่
ส่วนบทที่สองเป็นการมีเป้าหมายในการเรียนปะการมีเป้าหมายเป้าหมายการเรียนสักอย่าง
ใช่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 
ได้เท่าไหร่ ทีมไหน
มันมีพิมพ์ไหนบ้างอะ
ฟ้า
สิบหกสิบสาม
สิบหกสิบสามส่วนพิมพ์สิบเจ็ดสิบแปด
มันคืออะไรมันนับไงอะแบบอันแรกได้เก้าเก้าเฮสามตัวสองได้เก้าเก้าเฮสสี่ตัว
วิธีการนับก็คือแบบว่าเขียนไปกี่ช่อง ไม่ไม่รู้ว่าโยงถูกหรือเปล่าแต่เขียนไปกี่ช่อง
อุ้ยไม่ได้นับห้องเลยอะอันนั้นอะ
โอเคงั้นก็คือกับรันพาวยังไม่มีทีมนะคะทุกคนรีวิว
มันไม่รู้อะ เป็นเอ่ออธิษฐานเอาแล้วกันค่ะ
GAT Eng
เออ
เกรดอิงรู้สึกว่าแบบเหมือนต่างไปจากทุกปีแบบอย่าง conver ปกติจะ conver หนึ่งสามสี่ห้าข้ออันนี้แบบ conver ละสองข้อแล้วก็ตรง reading มันเหมือนมีแบบแนวคำถามที่แต่ละปีไม่ได้มีอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนคนสอนมาแหละมันก็ช็อกช็อกหน่อย
ใช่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 
ให้น้องพาวลองฝากถึงน้องๆทางบ้านหรือการสอบวันรอบเนี้ยเป็นไงบ้างอืม
ได้ค่ะก็รู้สึกว่ารอบนี้ก็เป็นรอบที่คนข้อสอบเปลี่ยนใหม่เนาะเจอครั้งแรกหลายๆคนก็อาจจะช็อกไปหน่อยแต่ก็เขาก็เชื่อว่าทุกคนทำเต็มที่แล้วได้เท่าไหร่ก็อยากขอให้ภูมิใจตัวเองไว้นะคะสู้ๆอีกไม่กี่ข้อสอบก็จะอิสรภาพแล้วค่ะ
อืม อืมโอเคอ่าขอบคุณน้องพาวมากเลยนะ
ค่ะฝากบอกพิมพ์สู้ๆนะคะ
สู้ๆฟังอยู่พาสู้ๆด้วย
<laughs> โอเ
โชค
<laughs>
ค
ดีโชคดีเต็มที่แล้ว
ขอบคุณขอบคุณโอเคบ๊ายบาย
โอเคค่ะสวัสดี
บ๊ายบายโอเคเรามาอ่านในแท็ก twitter กันนะคะทุกคน นี่ค่ะ เป็นข้อเดียวที่พิมพ์มั่นใจพิมพ์ตอบถูก เด็กดีเอามาเล่นด้วยอ่ะเขาถามว่าเนื้อเป็นยังไงเราตอบ well done ทีม well done นะคะทุกคน ตลกอ่ะแต่ข้ออื่นไม่ไหวเลยอ่ะ GAT Eng กันซีนมากค่ะ ถูกต้องค่ะ GAT Eng กันซีน reading ยากกว่า ไอเอลบาง passage อีกนะ โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวลองบอกนิดนึงว่าเรามีสอบอะไรอีก
อืม แต่พิมพ์มีสอบ pat หนึ่งนะคะ แต่ pat หนึ่งพิมพ์ไม่ได้ใช้สอบไว้เฉยๆ แล้วก็ pat เจ็ดจุดเจ็ด pat เกาหลี ที่เขาที่มสวจะออกเนี่ยแหละไม่รู้มันจะเป็นยังไง เพราะว่าด้วยด้วยความที่มันใช้คนออกข้อสอบใหม่อะค่ะ
อ่ะ
โจทย์เก่าๆเราอะมันก็เลยเหมือนใช้ไม่ได้เลยอะนี่คือแบบแย่มากเลยรู้สึกเสียใจจัง คือตอนแรกอะพิมพ์จะแบบไม่จะไม่เอา pat เกาหลีแล้ว แต่ว่ามาคือตอนสุดท้ายว่าใช้ดีกว่า คือ pat เกาหลียากมากเลยอะแล้วพิมพ์พิมพ์ก็กลัวเหมือนกันว่าพิมพ์จะได้คะแนนไม่ดี แต่ว่า
อืม
ก็ทำให้เต็มความสามารถความสามารถพิมพ์เท่าไหร่พิมพ์ก็ทำเท่านั้นแหละอืมทำให้ดีที่สุด
อืมโอเค
แล้วก็มีสามัญทางกิจสังคมค่ะ
อยากถามความคาดหวัง ของการทำข้อสอบ GAT ในวันนี้หน่อยครับ
ค่ะ ก็ GAT เชื่อมนะคะ GAT ไทยจริงๆ ทุกคนก็อยากได้เต็มอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบว่าเราสามารถเก็บคะแนนจากตรงนั้นได้ แต่ด้วยความที่ตอนนี้มีหลายทีมมาก แล้วก็คนออกข้อสอบออกใหม่ แล้วก็มันก็สั้นแล้วก็ซับซ้อนงงๆ ตอนนี้ก็แบ่งกระจายเป็นหลายทีมมาก ก็ขอให้เกิน ร้อยยี่สิบ ร้อย แต่ ร้อยสี่สิบ ก็ยังดีค่ะ จริงๆอยากได้เต็มนะ แต่ว่าตอนนี้มีหลายทีมมาก ขอ ขอเกิน ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ละกัน หวังอย่างนี้ ส่วน GAT Eng เนี่ยตอนแรกหวัง ร้อยสิบ บวกหรือ ร้อยยี่สิบ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าคงทำไม่ได้แล้ว ก็ขอ ขอแตะร้อยก็ยังดี แต่ว่าเท่าที่เป็นไปได้น่าจะต่ำกว่าร้อยแน่ๆเลย ก็ต้อง move on ก็เดี๋ยวจะไปเอาคะแนนของสนามอื่นค่ะ
ถ้างั้นแนะนำน้องๆในรุ่นต่อไปหน่อยว่าเราควรจะเตรียมตัวเพื่อจะไม่เจอกับเอ่อปัญหาหรือว่าข้อสอบที่ยากเกินไปอย่างเงี้ย
อืม อืม ด้วยความที่รู้สึกว่าครั้งนี้มันเป็นครั้งที่แบบคนออกข้อสอบใหม่อะ เราเลยไม่รู้ เราจับจุดเขาไม่ถูกว่าเขาจะทำยังไงต่อไป ก็ถ้าตอนนี้เรามีตัวอย่างแล้วเราก็ศึกษา แล้วก็มีสติ แล้วก็ดูนาฬิกาทำให้ทันด้วย เพราะพิมพ์เนี่ยพลาดตรงทำพิมพ์ทำไม่ทัน พิมพ์ พิมพ์อะแบบเหมือนแบบว่าข้ามไป ข้ามไปก่อน ข้ามไปก่อน ข้ามเยอะเกินไปจนเวลามันไม่ทันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย เชื่อมั่นในตัวเอง อย่ายอมแพ้ ถ้าแบบ ถ้าไม่ยอมแพ้ ยังไง ยังไงมันก็ยังมีหวังดีกว่ายอมแพ้แล้วความหวังคือเหลือศูนย์หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย แล้วก็เตรียมตัวมาดีแค่ไหนถึง แต่ถ้าเจอข้อสอบที่มันยากแล้วมันพลิกแพลงจากที่เราเคยเตรียมมายังไงเราก็ไม่ไหวก็ move on แล้วก็ทำ ทำสนามต่อไปให้ดีค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันอีกทีตอนประกาศคะแนน
อืม
เรามาลุ้นกันอีกทีว่าคะแนนจะเป็นอย่างไรบ้าง
สู้ๆนะเด็กหกห้า บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย